ข้ามไปที่ฝั่งเกาหลีกันบ้างดีกว่านะคะเรื่องราวเมาส์มอยยังไม่หมดนะคะต้องบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นหลังจากที่มียูทูบเบอร์คนหนึ่งนะคะออกมาพูดในรายการว่าตัวเธอเนี่ยถูกนักร้องดังคนหนึ่งนะคะพูดจาว่าเธอด่าเธอนะคะหลายคนเนี่ยก็พุ่งเป้าไปที่ Chanyeol EXO แต่ปรากฏว่า SM Entertainment นี้นะคะไม่อยู่เฉยรีบออกมาปฏิเสธทันควันเลยล่ะค่ะ ตั้งแต่กลางคืนวันนี้นะคะชื่อของ Chanyeol พัก Chanyeol นะคะแรปเปอร์หนุ่มหล่อของบอยแบนด์วง EXO ต้องบอกว่ากลางดึกตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะขออภัยที่ตอนนี้เนี่ยอยู่ระหว่างการเข้ากรมรับใช้ชาตินะคะก็ขึ้นพาดหัวข่าวในหมู่สื่อบันเทิง K-POP สืบเนื่องจากกรณีที่มียูทูบเบอร์นะคะหรือว่าอินฟลูเอนเซอร์เกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์รายหนึ่งเนี่ยเล่าถึงเหตุการณ์ค่ะที่ครั้งหนึ่งเธอก็บอกว่าถูกศิลปินไอดอลคนหนึ่งปฏิบัติใส่เธออย่างหยาบคายตามข่าวเนี่ยบอกว่าอินฟลูเอนเซอร์คนดังกล่าวนี้นะชื่อว่าจางชีเนนะคะเธอก็ได้เล่าในรายการ Variety Channel S ค่ะบอกว่าตอนที่เธอขับมอเตอร์ไซค์สกูตเตอร์มาทำงานวันหนึ่งอยู่ๆเนี่ยเธอถูกรถสปอร์ตยี่ห้อหรูนะคะจากเมืองนอกขับจี้จี้ต่อท้ายเธอเนี่ยนะคะเธอก็เลยหลบเข้าข้างทางให้แต่คู่กรณีเนี่ยแซงขึ้นไปนะคะแล้วก็ชูนิ้วใส่เธอจากนั้นเธอก็เลยซิ่งตามเลยนะคะเพื่อจะไปดูป้ายทะเบียนรถซึ่งคู่กรณีนั้นจอดติดไฟแดงอยู่เธอก็เคาะกระจกถามนะคะถามว่าเอ๊ะทำไมต้องมาชูนิ้วใส่กันอีกฝ่ายเนี่ยก็ปิดหน้าปิดตาอยู่นะคะไม่ให้รู้ว่าตัวเองเป็นใครเธอก็พยายามที่จะเอ๊ะมองสังเกตแล้วก็หนุ่มคนนั้นเนี่ยพยายามไล่เธอไปจากตรงนั้นนะคะพอเห็นแบบนั้นอินฟลูเอนเซอร์รายนี้เนี่ยบอกด้วยว่าพออีกฝ่ายมาประจันหน้าด้วยแม้ว่าจะปกปิดหน้าตาแต่เธอรู้ทันทีเลยว่านี่เนี่ยคือไอดอลหนุ่มคนดังถ้าเกิดเธอเนี่ยพูดชื่อของเขาหลุดออกมาแน่นอนนะคะว่าเธอเนี่ยถูกฝังทั้งเป็นเลยค่ะพร้อมกันนี้นะคะทางอินฟลูเอนเซอร์ยังนำเอาภาพตอนที่ถูกชูนิ้วใส่เนี่ยมาเป็นหลักฐานคำกล่าวหาแต่เป็นเพราะว่าภาพเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเบลอนะคะจึงเห็นไม่ชัดว่าหนุ่มคนนั้นเป็นใครแต่จากภาพที่นำมาทำให้เห็นมือแล้วก็ยี่ห้อรถได้ค่อนข้างชัดค่ะจากตรงนี้แหละชาวเน็ตนะคะก็เดากันไปว่าน่าจะเป็น Chanyeol EXO นะคะที่มีรถแบรนด์นี้เหมือนกันแต่เรื่องนี้ดังไปถึงค่าย SM Entertainment นะคะต้นสังกัดวง EXO มีแถลงนะคะปฏิเสธทันทีทันควันเลยบอกมันไม่เป็นความจริงเพราะว่ารถคันดังกล่าวนะคะแตกต่างจากรถของ Chanyeol แล้วก็ไม่ใช่รถของไอดอลหนุ่มคนดังแน่นอนรวมทั้งบอกเลยนะคะว่าจะดำเนินการขั้นเด็ดขาดกับคนปล่อยข่าวลือเสียหายเหล่านี้ด้วยค่ะ ล่าสุดในวันนี้นะคะอินฟลูเอนเซอร์คนดังมีการโพสต์แจ้งเกี่ยวกับประเด็นนี้ขึ้นบอกว่าเธอเนี่ยไม่เคยอ้างอิงหรือว่าเอ่ยชื่อไอดอลคนไหนจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้เลยนะคะเหตุผลที่เธอนำคลิปเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยมาเผยแพร่ก็เพื่อแชร์ประสบการณ์อันตรายบนท้องถนนเท่านั้นไม่ได้เจตนาจะแฉใครเธอต้องขออภัยกับใครก็ตามที่ต้องได้รับผลกระทบจากประเด็นดังกล่าวและเพื่อไม่ให้เรื่องราวมันบานปลายนะคะเธอจะขอลบคลิปต้นเรื่องแล้วก็คลิปที่เกี่ยวข้องเนี่ยออกทั้งหมด งานนี้นะคะก็ไม่รู้ว่าที่ต้องรีบออกมาขนาดนี้เนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่ากลัวว่าจะถูกต้นสังกัดของศิลปินคนดังเนี่ยเอาเรื่องหรือเปล่านะคะเนื่องจากในช่วงนี้มีชาวเน็ตหลายรายเลยนะแม้แต่วัยเยาวชนเองก็เจอฟ้องเลยค่ะฐานปล่อยข่าวเสียหายนะคะกับตัวศิลปินออกมาอย่างต่อเนื่อง ส่วนแฟนๆในไทยนะคะที่ก็คิดถึงหนุ่มชานยอลเดือนมิถุนายนนี้รอเกาะติดผลงานการแสดงของหนุ่มคนนี้เอาไว้ได้เลยนะคะเพราะว่าทาง True Visions ค่ะจะนำผลงานเรื่อง The Box นะคะเรื่องราวการเดินทางของสองหนุ่มนักดนตรีที่ชานยอลนั้นร่วมนำแสดงแล้วก็ถือว่าเป็นผลงานส่งท้ายก่อนที่เจ้าตัวนั้นจะเข้ากรมเมื่อเดือนมีนาคมปีนี้จากหนุ่มคนนี้เนี่ยลงจอให้ได้ชมกันครั้งแรกเลยนะคะในเดือนมิถุนายนนี้ค่ะ เชื่อว่าถ้าเกิดว่าทาง True ฉายปุ๊บนะคะจะต้องติดเทรนด์ Twitter อย่างแน่นอนเลยนะคะเพราะว่าแฟนๆเนี่ยเขาก็เยอะมากจริงๆส่วนไอ้เรื่องประเด็นที่เป็นเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นที่เกาหลีเนี่ยต้องบอกว่าตอนนี้อาจจะต้องมีการชั่งน้ำหนักกันมากขึ้นนะคะข่าวมั่วก็เยอะอยู่เหมือนกันนะพี่โตนหลังจากที่เราได้เห็นกันมาในหลายๆข่าวที่ได้เป็นเหมือนแบบบทเรียนแหละก่อนหน้านี้นะคะที่เกิดขึ้นกับหลายๆคนค่ะ
ครับ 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 ครับผม